รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร
ความที่ไม่มีดาม นำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งข้างไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคืนคุณแผ่นดิน และดิฉันสุริพรดวงทองค่ะ สัปดาห์นี้นกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งจังหวัดนี้ได้ลงทะเบียนรับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองมรดกโลกแห่งหนึ่งนะคะ และสถานที่ที่นกยืนอยู่ตรงนี้ ที่นี่คือศาลาอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่พักแห่งหนึ่งที่สวยงามและมีชื่อเสียงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถมองเห็นโบราณสถานที่งดงามผ่านที่พักแห่งนี้ได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับเรื่องราวในรายการคืนคุณแผ่นดินสัปดาห์นี้ นกได้เกริ่นกับคุณผู้ชมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ ว่าเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอาชีพ และสร้างคุณภาพชีวิต แต่เนื้อหาจะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมติดตามชมรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ และตอนนี้นกอยู่กับหม่อมหลวงชัยวัฒน์ชยางกูลค่ะ ซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนกครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของการสร้างอาชีพและสร้างคุณภาพชีวิตนะคะ
ครับ
อยากให้คุณหม่อมช่วยขยายความให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ปัจจุบันธุรกิจที่เรามีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ เราต้องยอมรับว่าถ้าเกิดธุรกิจมีการจ้างงานก็คือธุรกิจประสบความสำเร็จ
ค่ะ
สมาคมมีหน้าที่แนะแนวธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการจัดรูปแบบองค์กร วิธีการทำงานแล้วให้ได้ผลกำไรขณะเดียวกันต้องตอบแทนสังคมอย่างไรบ้าง นั่นคือการที่เราทำให้ธุรกิจขนาดเล็กได้เจริญเติบโตมากขึ้น
ค่ะ
สำหรับคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตนั้นจะหมายถึงว่าเมื่อเราทำงานไปแล้ว เราต้องรู้สึกดีถูกไหมครับ
ค่ะ
การทำงานแบบนี้ก็คือทำงานอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ เราจะมีการแนะแนวหลายรูปแบบตาม วิธีการของสมาคมที่จะมีการพัฒนาการเรียนรู้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์ การเรียนรู้ผ่านมือถือ หรือว่า iPad หรือคอมพิวเตอร์นะครับ รวมทั้งจะมีการสัมมนาต่างๆ นั่นคือทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ถ้าเขามีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้น
อืม
มีประสบการณ์มากขึ้นในงานที่เขาทำ เขาก็สามารถประกอบอาชีพได้ดีขึ้นนั่นเองครับ
อย่างที่คุณหม่อมบอกนะคะว่ามีอาชีพเสร็จทุกคนก็มีงานทำคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ วันนี้เลยมี วี ที อาร์ จากน้องนักศึกษาที่เพิ่งจบด้วยแล้วก็รวมถึงคนทำงานด้วย ฝากคำถามอยากให้คุณหม่อมช่วยตอบให้หน่อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชม วี ที อาร์ พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านหม่อม ผมอาคมบุญเพ็ง ผู้จัดการศาลาอยุธยา ในนามชาวพระนครศรีอยุธยา อยากทราบว่ากรณีว่างงาน ทางสมาคมมีนโยบายหรือแนวทางช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ท่านหม่อมคะ ดิฉันเป็นตัวแทนของนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ ยังไม่มีงานทำเลยค่ะ ไม่ทราบว่าทางสมาคมมีวิธีการช่วยเหลือนักศึกษาจบใหม่อย่างไรบ้างคะ
สำหรับนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่ๆนะครับ ต้องยอมรับว่าเขากำลังหางานทำอยู่
ค่ะ
การหางานทำนั้นเขาจะไปสัมภาษณ์อย่างไรที่ประสบความสำเร็จ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าวันนั้นเขาควรจะถามคำถามอะไร เขาตอบคำถามอย่างไรบ้าง และเขาควรจะเรียกร้องอะไรเมื่อเขาอยากได้งานนั้น ใช่ไหมครับเพราะว่าอันนั้นเป็นเทคนิคนะครับ
ค่ะ
เทคนิคอันนี้ก็อยู่ในเว็บไซต์ของสมาคม ซึ่งเป็นการแนะแนวสำหรับนักศึกษาจบใหม่ ให้รู้ว่าต้องเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์อย่างไรบ้าง สำหรับอีกท่านหนึ่งคนที่จบแล้วหางานทำไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ การหางานทำไม่ได้นั้นมีสองสามเรื่องด้วยกัน เช่นเลือกงานมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าการที่เขียนเรซูเม่เขียนประวัติการทำงาน เขาเขียนอย่างไร เขียนอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ และต้องพูดอย่างไรบ้าง เมื่อมีการสอบสัมภาษณ์เกิดขึ้น เราจะมีการแนะนำนะครับ ว่าทำอย่างไรเขาถึงจะได้งาน
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะมีงานทำหรือว่าอยากจะมีอาชีพจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
คือทางสมาคมมีนโยบายอะไรบ้างคะที่ถือว่าเป็นนโยบายหลักๆที่จะช่วยส่งเสริมในด้านนี้ค่ะ
ในส่วนที่อยากมีอาชีพนี่ก็ต้องถามก่อนว่าเขาอยากทำอะไร
ค่ะ
ก็มีสองแบบ หนึ่งคือเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วอันนี้ง่ายถูกไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
ประการที่สองไม่มีประสบการณ์ การไม่มีประสบการณ์แต่อยากเปลี่ยนสายงาน เช่นผมไปเจอคนหนึ่งเขามีประสบการณ์ด้านเลขานุการ แต่อยากเป็นเซลล์ก็ต้องมีการฝึกงาน
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเราก็จะบอกสมาชิกในสมาคมว่าใครต้องการคนที่ฝึกงานเขาอยากจะเปลี่ยนสายอาชีพจากธุรการมาเป็นเซลล์ต้องทำอย่างไรบ้าง อาจจะมีการไปฝึกหัด สามสี่
ค่ะ
เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อได้ประสบการณ์
ค่ะ
นั่นคือการที่ทำให้เขามีความสามารถในการหางานที่เขาชอบมากขึ้นครับ
คุณหม่อมคะน้องทราบมาว่าทางสมาคมมีนโยบาย ห้า ข้อที่สำคัญสำคัญนี้เป็นนโยบายอะไรบ้างคะ
ครับนโยบาย มีด้วยกัน ห้า ข้อนะครับที่สำคัญ ข้อแรกก็คือการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยครับเป็นการสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้น เราไม่เพียงจะมีการจัดสัมมนาในเรื่ององค์ความรู้ คนที่เป็นสมาชิกสมาคมสามารถที่เข้าไปในเว็บไซต์ จะมีคลิปวิดีโอนะครับ
ค่ะ
สำหรับองค์ความรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย เกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัท การหาคนมาทำงาน การทำยังไงเกี่ยวกับรูปบัญชี ทุกอย่างนี้นะครับจะอยู่ในเว็บไซต์ของสมาคม ซึ่งสามารถดูเป็นคลิปง่ายๆ ดูผ่านมือถือก็ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อง่ายมากค่ะค่ะ
ดูผ่าน iPad ก็ได้นะครับทุกอย่างนั้นสมาคมจัดการให้ ในส่วนนั้นก็ยังมี call center ซึ่งเขาสามารถโทรเข้าไปติดต่อได้ นอกจากนั้นยังมีการสัมมนาความรู้ต่างๆ เพื่อให้เขาได้รับรู้จากสัมมนาจริงๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพนะครับ ตามสเกจของสมาคม และที่ต่างจังหวัดในภูมิภาคที่เขาอยู่นะฮะ
ค่ะ
นั่นเป็นการส่งเสริมทำให้ประชาชนมีความรู้เพิ่มมากขึ้น
อืม
ครับ ในส่วนที่สองเนี่ยพูดถึงเรื่องของการตลาด
ค่ะ
การตลาดนี้ต้องยอมรับว่าการตลาดนั้นเป็นการทำหลายรูปแบบด้วยกัน การตลาดแบบผสมผสานคืออะไร คือเราสามารถที่จะเอาสินค้าของเขาเนี่ยนะครับ ได้ให้สมาชิกในสมาคมรับทราบว่าจังหวัดของเขามีสินค้าที่น่าสนใจอะไรบ้าง
ค่ะ
ทีนี้จำนวนสมาคมคุณต้องเข้าใจว่าสมาคมเนี่ยสมมติเราจินตนาการว่ามีสัก สองสามหมื่นคน
ค่ะ
นะครับ สองสามหมื่นองค์กร แล้วก็สามารถทำการตลาดของเราเองได้ โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อ๋อ คือหมายถึงว่ากลุ่มที่อยู่ในสมาคมร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ ใช่ครับ
ทำการตลาดเองเลย
ใช่ครับนะฮะ
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นการทำการตลาดเองเนี่ยจะสามารถทำให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อือฮึ นอกจากสองด้านที่คุณหม่อมพูดถึงแล้วค่ะ ยังมีด้านอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
มีครับ มี สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่สามนั้นพูดถึงการลดขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดย่อม การลดขั้นตอนนั้นเป็นเรื่องจำเป็นมาก ก็ต้องหาวัตถุดิบถูกไหมครับ
ค่ะ
ในสมาคมเนี่ยเราก็ภาวนาให้มีสมาชิกเยอะๆ เราจะได้รวบรวมเป็นกลุ่ม
อือฮ
ในกลุ่มนี้เราสามารถจัดสรรกันได้
ึ
เช่น จะซื้อวัตถุดิบจากที่ไหนดี ตรงไหนที่ใกล้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาส่งกันใกล้ๆ แต่เดิมนั้นอาจจะไม่รู้ทุกอย่างเนี่ยอาจจะติดต่อไปจุดศูนย์กลางที่ไหนก็ตาม แต่คราวนี้เราจะมีชมรมของเรา
ค่ะ
นะครับ เรียกว่าสมาคมของเราเนี่ย
อือฮึ
จะเป็นตัวประสานงานทำให้สมาชิกนั้นเข้าถึงกันได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
เมื่อมีการลดขั้นตอนแบบนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าก็มีข้อที่สี่ตามมา คือการลดค่าใช้จ่าย เนื่องจากขั้นตอนนั้นเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากเวลาต้นทุนการจัดการการหา วัตถุดิบเป็นต้น
ค่ะ
เมื่อมีการลดขั้นตอนลงแล้ว รายได้ส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
อือฮึ
และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือว่าเราจะเห็นได้ว่าการต่อรองนั้นเป็นเรื่องจำเป็น การต่อรองถ้าเป็นบริษัทเล็กๆนะครับ หรือว่าพวก เอส เอ็ม อี เล็กๆ
ค่ะ
การต่อรองนั้นยากมาก
อือฮึ
ในสมาคมของเราจะช่วย ทำให้การต่อรองไม่ว่าจะเป็นการซื้อวัตถุดิบ จะเป็นการต่อรองด้านการเงิน เช่นจะไปกู้ธนาคาร หรือว่าจะกู้เงินที่ไหนก็ตามนะครับ เราจะมีการมีชมรม
ค่ะ
ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยแยกเป็นสัดส่วนว่าสมาชิกต้องการอะไรบ้าง
อือฮึ
แล้วก็ไปหาวัตถุดิบไปหาแหล่งเงินทุนหรืออย่างอื่นให้สมาชิกนะครับทำให้เกิดแนวคิดและก็เป็นการต่อรอง ซึ่งทำให้เราได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นโดยรวมแก่สมาชิกของสมาคมนั่นเองครับ
ค่ะ อ๋อ เราเข้าใจแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือเป็นนโยบายหลักๆ โดยรวมของสมาคม ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องการสร้างอาชีพสร้างคุณภาพชีวิตอย่างเดียว
ใช่ครับ
หมายถึงทุกเรื่องในการทำธุรกิจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าของธุรกิจเองก็ดี
ใช่ครับ
หรือว่าคนที่อยากที่จะหางานทำ อันนี้เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าได้รับความรู้เยอะทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณหม่อมหลวงชัยวัฒน์ชยางกูลมากๆเลยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำ สุดท้ายค่ะ นกอยากให้คุณหม่อมฝากข้อคิดถึงคุณผู้ชมทางบ้านไว้สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วสมาคมเนี่ยครับก็จะเหมือนกับคนที่มาอยู่กันเยอะๆในสมาคมของเราเนี่ยต้องการสมาชิกที่มาช่วยเหลือกัน
ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนมาแลกเปลี่ยนความรู้ให้องค์ความรู้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันท้ายที่สุดสมาชิกของสมาคมก็ได้ประโยชน์และประเทศชาติของเราก็สามารถเจริญรุ่งเรืององค์กรขนาดเล็กก็สามารถเติบโตได้และก็ทำให้ประเทศของเรายิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านไหนที่ฟังประเด็นที่เราพูดคุยกันในวันนี้แล้วยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามทางสมาคมได้โดยตรง ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณหม่อมหลวงชัยวัฒน์ชยางกูล นายกสมาคมการค้าธุรกิจบริการ และผลิตภัณฑ์ผสมผสานที่มาให้ข้อมูลความรู้ดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับช่วงท้ายในรายการวันนี้ค่ะ คุณประสิทธิ์เจียวกกจะพูดถึงประเด็นทำความดีเพื่อแผ่นดินค่ะ และก่อนจากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆพิธีกรจากร้าน Finale Wedding Studio และขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครั้งนี้ ที่ศาลาอยุธยา และโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในรายการคืนคุณแผ่นดิน ทุกวันศุกร์เวลาหลังเคารพธงชาติทางททบห้า วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายประสิทธิ์เจียวกกในฐานะเลขาธิการสมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ให้ความสนใจสอบถามรายละเอียดมาทางสมาคม เพื่อจะนำข้อมูลที่ได้รับ ไปพัฒนาธุรกิจให้ยั่งยืนและเพื่อคืนคุณแผ่นดินซึ่งทางสมาคมและคณะกรรมการภูมิใจอย่างยิ่งในความสมัครสมานสามัคคีของคนไทย เพื่อให้การบริการของทางสมาคมครอบคลุมทุกภาคส่วนทางสมาคมจึงเปิดช่องทางติดต่อตามที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพลังศรัทธาร่วมกันของคนไทย จะนำพาประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สู่ความมั่นคงรุ่งเรืองยั่งยืนตลอดไป สวัสดีครับ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี